สวัสดีครับสามารถครับจากเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับ วันนี้นะครับเราพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมที่ดินนะครับ ที่ดินแนวสวนเกษตรบ้านสวนนะครับ นี่ครับทำเลสวยครับ มองเห็นวิวเขาใหญ่ชัดเจนนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ นี่ครับ อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำท่านะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเฟสแรกนะครับ เฟสแรกที่ลูกค้าได้ซื้อไปแล้วนะครับทำสัญญาผ่อนนะครับนี่ครับ ระหว่างผ่อนเราสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะทำสวนนะครับ นี่ครับทำสวนทำการเกษตรในพื้นที่นะครับ มีน้ำใช้ในการเกษตรนะครับ นี่ครับ ระหว่างผ่อนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนหลัก นิดเดียวนะครับ เข้ามาตรงนี้เพียง200เมตรนะครับ นี่ครับ ถนนเลียบคลองเหมืองนะครับ ที่มุ่งหน้าไปบ้านสร้างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เห็นแนวสายไฟตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถนนหลักนะครับ เข้ามาถึงที่ดิน200เมตรนะครับ วันที่ 16 มกราคมนะครับ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ทุกแปลงนะครับ ทุกแปลง 20 แปลงนะครับ เราขายอยู่ที่ 4,900 บาทต่อตารางวานะครับ ซึ่งหายากมากนะครับ ในราคานี้นะครับ แล้วก็ทำเลแบบนี้นะครับ หายากนะครับ ที่จะมีน้ำใช้ในการเกษตรนะครับ เรามีบ่อเก็บน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ ท้ายโครงการนะครับนี่ครับ เราสำรองน้ำจากคลองด้านหลังนะครับ นี่นะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ กว่า1,000 เมตรนะครับ มีคลองหนองไอ้กล่อมนะครับ วิ่งรอบนะครับ เราผันน้ำเข้ามาตรงนี้นะครับ เพื่อให้มีน้ำใช้ในการเกษตรนะครับ แล้วก็สูบเข้ามาตรงนี้นะครับลำรางสาธารณะท้ายแปลงนะครับ ทุกแปลงจะมีน้ำใช้ในการเกษตรนะครับนี่ครับจำนวน 20 แปลงเท่านั้นนะครับ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษ 4,900 บาทต่อตารางวานะครับ แล้วก็ทำสัญญาเพียง 30,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับที่ดินแนวบ้านสวนเกษตรนะครับ วันที่ 16 มกราคมนะครับ ที่นี่นะครับตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ขณะรายงานอยู่นะครับ อากาศเย็นสบายมากครับ 16 องศานะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่คุณสามารถนะครับ 087-8079350 นะครับด่วนๆนะครับ มีจำนวนจำกัดติดต่อเข้าเยี่ยมชมก่อนวันที่ 16 ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ